เรื่องเอ่อเวลาอ่านหนังสืออ่านหนังสือสอบกลางคืนอย่างนี้ด้วยครับผมตื่นเช้ามาเนี่ยผิวก็จะแห้งอะครับเราจะทำให้หน้าคล้ำสิวขึ้นอย่างเงี้ยครับพี่หมอมีวิธีอะไรป้องกันบ้างไหมฮะ
อือฮึ ครับ อืม จริงๆง่ายๆเลยครับน้องเบ็นเนี่ยจริงๆนะเดี๋ยวผมย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกทีก่อนนะครับเผื่อท่านผู้ชมจะโทรเข้ามาแชร์ประเด็นกับเรานะครับ
ครับ อืม
ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า นะครับถ้ามีสายแล้วก็โอนเข้ามาได้เลยนะครับก็ตอนนี้นะครับผมว่าง่ายๆเลยนะครับก็คือการที่น้องเบ็นไม่ต้องไปยุ่งยากครับตัวนี้ตัวเดียวครับ ดีสกิน
อืม ครับ
อ่าทดสอบให้ดูครับหลังมือ
หลังมือ
อ่าหลังมือไม่ต้องนี่นะครับเอาตรงที่เป็นแผลเลยก็ได้นะ
ครับ โอเคครับ
นี่ครับ
อุ้ยหายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
เอายัง
ใจเย็น <laughs> ไม่ใช่ยาผีบอกนี่นะฮะจะเป็นน้ำใสๆนะครับอ่าเราทาเบาๆนะครับ
แหม
อย่าทาแรงเดี๋ยวมันตกใจนะฮะ
อืม
เดี๋ยวเบ็นตกใจฮะ นะฮะแป๊บเดียวก็จะซึมแล้วฮะเรียบร้อยในส่วนที่เราทาเข้าไปเบ็นทราบไหมฮะว่ามีของอะไรบ้าง
อืม ครับ อะไรบ้างครับพี่
สารประกอบที่อยู่ในนี้นี่นะฮะกว่าสิบชนิดเลย
เหรอครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ทำให้ผิวขาว
อืม
ลบรอยดำกระชับรูขุมขนป้องกันการเกิดสิวแล้วก็ป้องกันรอยเหี่ยวย่นต้านอนุมูลอิสระแล้วก็อื่นๆอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะไปหาสิบกว่าตัวเพื่อจะมาทาเราเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ใช้เงินเยอะละ แต่ทีนี้นี่ตัวเดียวเลย
อืมแต่อันนี้มีอยู่ตัวเดียวอยู่
ตัวเดียวเซรั่มตัวนี้ตัวเดียวแล้วน้องเบ็นทาที่หน้าหลังล้างหน้าเช้าเย็นเลยนะครับก็จะสามารถ
ครับ ครับผม
แก้ปัญหานี้ได้นะครับมี เอส เอ็ม เอส ถามเข้ามาครับ <coughs> ถามว่าเป็นสิวเป็นฝ้าแก้ได้หรือเปล่านะครับโอ้โหเรื่องชิวๆเลยนะครับสำหรับดีสกินนี้นะครับ ยากกว่านี้ก็ทำมาแล้ว
เหรอฮะ
นะครับสำหรับน้องเบ็นไงฮะแต่เรื่องแค่สิวแค่ฝ้านี่นะฮะธรรมดามากครับเพราะว่ามีตัวที่ลบรอยดำแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระด้วย
ยังไงอ๋อใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากใช้ของดีโดยที่หมอแนะนำผ่านอย.แล้วแล้วก็ไม่ต้องใช้หลายตัวไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องเปลืองเงินไปเลเซอร์ครับติดต่อ
อืม
call center ของเราเลยครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า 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 นะครับแล้วก็ศูนย์
อืม
แปด สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า เก้า หนึ่ง